มาตรการปราบสแกมเมอร์ของรัฐบาลอนุทินมาถูกทางแล้วหรือไม่ประเมิน ยาแรงของรัฐบาลอนุทินจะปราบสแกมเมอร์ได้ผลแค่ไหน ที่มาของภาพวสวัสลุแคแรง BBC ไทย เมื่อ 17 นาทีที่ผ่านมา รัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกุล ประกาศให้การแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ และการหลอกลวงออนไลน์เป็นวาระแห่งชาติ โดยนายกยืนยันว่ารัฐบาลจะจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจังไม่เอื้อประโยชน์ ให้กับใครท่ามกลางเสียงครหาในสังคมว่าบุคคลที่เคยร่วมรัฐบาลอาจมีส่วนเกี่ยวพันกับธุรกิจหลอกลวงเหล่านี้เสียเอง ไม่ดูว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไร ถ้าพฤติกรรมมันเข้าข่ายกับการกระทำความผิดอย่างชัดเจน และถ้ามีหลักฐานของการกระทำความผิดขึ้นมาไม่ดูชื่อครับใครผิดก็ต้องดำเนินการ นายอนุทินกล่าวให้ความเชื่อมั่นกับสาธารณชนเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมภายหลังเป็นประธานการประชุมปราบปรามปัญหาสแกมเมอร์ ความพยายามจัดการปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงครหา https://www.bbc.com/thai/article/c8xj2 vengo ว่ามีบุคคลที่เคยมีตำแหน่งในรัฐบาลนายอนุทินอาจเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรสแกมเมอร์ของกัมพูชาทำให้คำมั่นของนายกไม่สามารถสร้างความมั่นใจต่อประชาชนบางส่วนได้และทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ถึงท่าทีลังเลไม่เต็มใจไม่พร้อม https://www.facebook.com/twitchkpangpan/post/fluid02vnovqkcvubmccy 7 m2 je 1 cq h 1 jkf 8 nc 8 d 2 JMCCB 9 MS3 HBL question mark เท่ากับ N5 WV 1 CVCDC KWK ของรัฐบาลอนุทิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลของหลายชาติ ที่เริ่มมีมาตรการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ในอาเซียนอย่างจริงจัง เช่น สหราชอาณาจักร และสหรัฐที่ร่วมกันคว่ำบาตร https://www.bbc.com/thai/ticker/ccgp5kg54z9o เครือข่ายที่ขับเคลื่อนศูนย์สแกมเมอร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยึดบิตคอยน์มูลค่าราว 4.8 แสนล้านบาท จากเครือข่ายสแกมเมอร์หนึ่งในกัมพูชา ที่มาของภาพ Getty Images ขณะที่เกาหลีใต้ก็เดินเกมเร็วช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา โดยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม รองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ พร้อมคณะได้เดินทางไปกัมพูชา และตรวจสอบสถานที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงนำตัวชาวเกาหลีใต้มากกว่า 60 รายกลับประเทศ https://www.tapes.or.th/news/content/357683 ในบริบทที่ปัญหาสแกมเมอร์ออนไลน์กลายเป็นประเด็นระดับโลกไปแล้วสิ่งที่รัฐบาลไทยทำอยู่ตอนนี้เพียงพอและถูกทางแล้ว หรือไม่ BBC ไทย พยายามประมวลข้อมูลเพื่อหาคำตอบ มาตรการตัดน้ำไฟเน็ตได้ผลหรือไม่ เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายอนุทินระบุว่า รัฐบาลไม่ได้อยู่เฉย และจะใช้ยาแรงจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์ นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าเลขาธิการกสทช.รายงานว่าได้ระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งจากไทยไปยังพื้นที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์ในฝั่งกัมพูชาแล้ว วันนี้ทางเลขากสทช.ก็ยืนยันว่าสัญญาณต่างๆที่ส่งไปฝั่งนู้นกัมพูชาในทางตรงปิดหมดแล้ว ส่วนเขาจะไปอ้อมหรือไปเอาสัญญาณโรมมิ่งที่ไหนมาใช้ ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนายอนุทินระบุเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ขณะที่เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมนายรังสิมันต์ โรมสสจากพรรคประชาชนกล่าว ขณะเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่อง แนวทางการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ ว่ามาตรการตัดน้ำตัดไฟและอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังกัมพูชาของรัฐบาลอนุทินยังไม่เกิดขึ้นจริง ผมติดตามจนมารู้ว่าแม้กระทั่งในช่วงเวลาไม่นานมานี้ การตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่การระงับยับยั้งไม่ให้น้ำมันทั้งระบบของเราไปที่สแกมเมอร์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงสุดท้ายคนที่ตัดกลายเป็นกัมพูชาเองวันหนึ่งถ้าเขากลับมาต่อใหม่ก็กลับไปสู่สภาพเดิม นายรังสิมันต์กล่าว ด้านนางสาวสรินี อาชวานันทกุลนักวิชาการอิสระด้านการเงินได้ระบุในโพสต์ https://www.facebook.com/share/p/1fmbvqsenc1/ บน Facebook ถึงมาตรการตัดน้ำตัดไฟฟ้าของรัฐบาลอนุทินด้วยว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะเครือข่ายสแกมเมอร์สามารถสั่งซื้อสิ่งเหล่านี้จากผู้ให้บริการเจ้าอื่นได้อยู่ดี ใครช่วยไปอธิบายนายกอนุทินหน่อยว่าการตัดไฟตัดเน็ตนี่ไม่ใช่ยาแรงแต่อย่างใดเพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุยาแรงที่แท้จริงคือตัดเส้นเงินโดยเฉพาะที่เข้ามาฟอกในไทยและจัดการกับไทยเทาทั้งหลายที่เป็นเครือข่ายอุปถัมภ์สแกมเมอร์